วันนี้เดี๋ยวลองดูว่าเราจะทุบสถิติครั้งก่อนไหม12 นะ คนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือ ผมว่าร้านนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะ ตอนนี้รู้สึกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ ฟูเต็มท้องแล้วอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกินเหมือนคนไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวมาก่อนเลย ครับสวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนะครับคุณแอปนะฮะจากสยามนิสสันอุบล ตรงนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ ส่งมอบรถลูกค้ามือหนึ่งแล้วก็มือสองเราก็ใช้ส่งมอบรถด้วยนะครับพอดีวันนี้ไม่ได้จะมารีวิวรถจ๋านะครับวันนี้เราจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวนรกแตกเนาะมันจะเป็นก๋วยเตี๋ยวชามน้อยๆนะครับเห็นเขาบอกว่ากินกันทีเนี่ยประมาณเกือบ20 ชามกันเลย แต่ไม่รู้ว่าวันนี้คือพอดีว่าผมพอกินได้วันนี้เนาะก็คือเป็นวันที่ผมสามารถปล่อยตัวเองได้นิดนึงก็คือ cheat day นะคือให้รางวัลตัวเองนะฮะไหนๆก่อนที่เราจะไปเนี่ยผมก็ไปกับเจ้าคันนี้นะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยอย่างที่ผมบอกไปเนาะตัวเนี้ยเป็น Mazda 2 นะครับตัวเนี้ยเป็นตัว Minor Change แล้วนะครับปี 2018 เครื่อง 1.3 เบนซินนะครับตัวนี้เป็นรองท็อปนะฮะตัวนี้เรียกว่าตัว High Connect นะตัวนี้คือเป็นรองท็อปแล้วก็คือมีโปรเจคเตอร์นะฮะมีเลนส์ส่องสว่างอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับแฮชแบ็ก5ประตูด้วยนะครับส่วนใหญ่ปกติต้องบอกเลยว่ารถที่เข้ามาขายดีๆ อย่างยกตัวอย่างเช่น Mazda 2 เนี่ย5ประตูเนี่ยไปเร็วมากนะฮะแล้วปีใหม่ๆลืมบอกไปคันเนี่ยไม่เพียง 30,000นะครับคือต้องบอกว่ารถเกือบทุกคันเนี่ยผมจะลองเองเกือบหมดเลยนะครับว่าก่อนรับเข้ามาเป็นยังไง เพื่อทดสอบสมรรถภาพด้วย แล้วก็ยืนยันกับลูกค้าด้วยว่าเฮ้ยคันเนี่ยที่เราเอามาให้ลูกค้าดูที่เอามาขายเนี่ยคือมีคุณภาพจริงๆ เรารับประกัน 100% นะครับคันนี้ถ้าสมมุติลูกค้าได้ไป ผมก็มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์นะครับของ Mazda ให้ด้วยนะครับแล้วมี warranty ให้ด้วยนะครับเครื่องเกียร์นะครับ เฮียอยู่ไหน
ครับอยู่แยกเจริญศรีนี่ครับกำลังเลี้ยวขวาไปแป๊บเดียวถึง
เฮ้ยเนี่ยผมถึงหน้าร้านแล้วเนี่ย
ครับผมแยกเจริญศรีเลี้ยวขวาไปก็ประมาณกิโลเดียวกิโลประมาณนี้แหละ
โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
โอเคครับครับ
Gifts, but want subscribers. Thanks for the candy
ผมก็มาถึงร้านแล้วนะอันเนี้ยชื่อร้านอย่างที่บอกไปเนอะก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกเนอะชามละ18 บาทอยู่ตรงเส้นวาลินนะเลยเส้นวาลินมานิดนึงแล้วก็กลับรถมารู้สึกว่าเลยตรงศูนย์อีซูซุมานิดนึงอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ อันนี้ผมก็มาอยู่กับพี่เอ็มแล้วนะ เปิดแมสหน่อยเปิดแมสหน่อย
สวัสดีครับ
เปิดแมสหน่อยนะครับ อันนี้คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่คลิปที่แล้วนี่คือจริงๆเป็นโค้ชผมเองนะครับที่เราเล่นฟิตเนสด้วยกันเนาะ Mister Thailand ปี 2021 นะฮะเดี๋ยวปีนี้ไปอีกรอบหนึ่ง
เจอกันเจอกันครับเจอกัน
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
วันที่8ถึง10วันที่8ถึง10ครับแข่ง
ตกตาชั่งใช่ไหม
ตกครับตกตกตกแล้ว แดกยับขนาดนี้
เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตกเนาะนะครับเมนูเขาจะเป็นแบบนี้ให้สั่งนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือนะครับมันก็จะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่นะครับเป็นประเภทของเส้นลูกค้าสามารถเลือกได้ แล้วก็มีระดับความเผ็ดระดับความเผ็ดเนี่ยคือมันมีอยู่ 3 อย่างนะครับก็คือ
Okay.
ขุมที่1พูดเหมือนนรกเลยอะขุมที่ 1 ขุมที่ 2 ขุมที่ 3 ขุมที่3เนี่ยก็น่าจะเดาว่าน่าจะเผ็ดสุดอยู่แล้วนะความร้อนแรงแต่อย่างผมเองเนี่ยคือวันนี้ผมอยากจะกินเยอะๆผมเอาขุมที่ 1 พอ รูปแบบของเมนูก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับดูน่ากินนะฮะมีพวกประมาณแบบว่าเป็นเนื้อด้วยนะลูกชิ้นเผื่อลวกจิ้มอะไรประมาณนี้อันนี้ก็มีนะครับ สตาร์ทที่
คนละ5ก่อนแล้วกันเนาะ
10 นะอันนี้
มันจะเป็นถ้วย
สั่งครั้งแรก 10 ก่อนเดี๋ยวเรากินเรื่อยๆเราดูว่าวันนี้เราจะกินได้มากสุดเท่าไหร่ต้องบอกก่อนว่าเนื้อประโยชน์ของเนื้อวัวมีอะไรบ้างพี่เอ็ม
ช่วยรักษากล้ามเนื้อครับมันมีสาร
นี่
BCAA อยู่ในนั้น
โอเค BCAA คืออะไร
เราถึงเรียก โอ้ผมไม่รู้เขาอยู่เพิ่งถาม
ถามเยอะไม่ได้ถามเยอะไม่ได้สาระไม่มีนะครับ
สาระสาระ
อันนี้เรามาเน้นกินนะฮะวันนี้คือวันหลุดของเราก็คือก็กินเต็มที่นะครับก็คือคาร์บเท่าไหร่ยัดไปเลย
ใช่
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas.
นี่ก็มาแล้วนะฮะอันเนี้ย10 ชามครั้งก่อนหน้าเนี่ยคือพี่เอ็มเขามากินแล้วพี่เอ็มกินได้เท่ากี่จานนะ
ได้12ชาม ครับ
12 วันนี้เดี๋ยวลองดูว่าเราจะทุบสถิติครั้งก่อนไหม12 นะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านก่อนว่าคนที่กินได้มากที่สุดเท่าไหร่นะ
เขาบอกว่าประมาณสัก27ชามแต่3 คนนะแต่3คนเขาบอกว่าแต่3คน
27 เดี๋ยวเรามาดูครั้งนี้ว่าเนี่ยเรากินกันแค่2คนนะจะกี่ชามเริ่ม
ลุย
มีจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ยประมาณจานขนาดนี้ แล้วก็มีลูกชิ้นให้ลูกหนึ่งนะฮะเราก็จะมีเนื้อ นะครับ เนื้อวัวนะฮะประมาณ3 ชิ้น
เอ๊ะทำไมรอบนี้มันได้เยอะกว่าเดิมวะ
นะ อ่ะลองโอเค
This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put
ก็อร่อยนะ
lights. The kids
สไตล์เรากินเรื่อยๆอยู่แล้ว
month 'cause they want presents in sight. This year had me so
โอเคถ้วยแรกมาแล้ว จริงๆถ้าสำหรับคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวเรือผมว่าร้านนี้ค่อนข้างตอบโจทย์นะเพราะว่ามีเส้นให้เลือกเยอะนะครับมีทั้งเส้นเล็ก
อ่าฮะ
เส้นใหญ่ บะหมี่เหลืองเนาะ
อืม
แล้วก็มี หมี่มั้งถ้าผมดูไม่ผิดนะมีเกาเหลาด้วยนะครับมีข้าวให้ด้วยนะฮะ
มีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับ
This is not a Christmas song. This is not A Christmas. This is not.
เหมือนโดนแกล้งเหมือนรอบนี้มาให้เยอะกว่าเดิม
Was just a boy, Christmas brought so much.
เฮ้ยนี่ไม่ได้โม้นะ
อืม
อร่อยจริงแล้วราคาเขาไม่แพงด้วยนะครับชามเนี้ย18 บาทเอง
Looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause
อ่ะ10 จานผ่านไป เดี๋ยวรออีก10 จานยังไม่อิ่มถือว่าพักนิดนึง จริงยังนะยังกินได้อีกนะยังกินได้อีก
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้อีกเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวลองดูก่อน มาแล้วมาแล้วนะฮะ
มาแล้วชุดสอง
หลังจาก10 ชามเราหมดไปแล้ว อันนี้เราสั่งต่ออีก10เจ้าของร้านเริ่มมองนะ
ถ้าบุฟเฟ่อะถ้าบุฟเฟ่มองแน่
กินไปกินมาก็เพลินอยู่นะ ไม่เผ็ดไม่เผ็ดอันนี้ผมสั่ง
คุ มแรกไว้เท่าไหร่ครับคุมแรกมาเท่าไหร่
กลุ่ม แรกใช่ไหม
แต่เราเน้นกินเยอะไงเน้นกินแบบกินพอแบบ
คือ ใช่ใช่ อันนี้บอกอย่างนี้อันนี้ไม่ได้ฝืนนะกินไปเรื่อยๆจริงๆ เหมือนกินเหมือนคนไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวมาก่อนเลย เดี๋ยวขอดูชามนี้ก่อน เริ่มมีตึง เริ่มมีตึงหน่อยๆ แต่กินได้นะ นี่เท่าไหร่วะเฮีย นับไม่ได้กินเลย
เนี่ยน่าจะ 12แล้วมั้ง โอ้แปลมาเฮียกินไวกว่าแล้ว
14อะ15เฮ้ยกูกินนี่ไง15เนี่ย
อืม
คือตอนแรกอ่ะก่อนที่จะมาร้านเนี่ยคือกินในใจนะอย่างมากกูว่ากินแค่5วะกูว่าคงจุกแล้วแหละ เออ อ๋อ เผ็ด หน่อยๆ เอาอีกไหม
เอาอีกปะ
10ไหวไหม
10เหรอ
เนี่ยเริ่มคิด
เออเริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้วเริ่มกินแล้ว
เอางี้เอามา6ก่อนไหม
ได้เอามา6แล้ว
เออเอามา6ก่อนก็ได้ไหมมันเป็นวันของเรา
สุด แล้วหยุดคือคำว่าจุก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  เราอะ ไอ้เหี้ยวะ
อ่า
โอ้
ผมถามนิดนึงปกติอ่ะคนหนึ่งอ่ะที่กินได้เยอะสุดที่เนี่ยกี่ชาม ไม่น่าเกิน10
อาทิตย์ที่แล้วมาไม่นับใช่ไหม อาทิตย์ที่แล้วมา12 ชามไม่นับใช่ไหมคนเดียว
ค่ะเยอะสุดค่ะในร้านค่ะเยอะสุดเลยค่ะไม่มีค่ะไม่เคยมีใครกินเยอะขนาดนี้เลยค่ะ
นี่ ไปรวมกันแม่งเลย
เนี่ย เอาเร็วเอาเร็วใช่ไหม
<laughs> สุดท้ายแล้วนะ ไปไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว พอรู้สึกว่าพอละอันนี้อิ่มละกูอิ่มจริงนะ
ไปไม่ไหวแล้ว ไปไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้รู้สึกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่ ฟูเต็มท้องแล้ว
อยู่ตรงเนี้ย
ฟูเต็มท้องแล้วตอนนี้บอกเลย
มาอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวผมนับของผมนะ ก่อนรอพี่เอ็มกิน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 15 16 17 18 18ผมเอ็มเท่าไหร่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18เท่ากัน
18เท่ากันนะตอนแรกนึกว่าพี่เอ็มจะกินได้เยอะกว่านี้เนี่ย
ไม่รู้สึกว่า warm ไม่ได้ warm ท้องมา
วันนี้เราลองมาลองกินนะครับก๋วยเตี๋ยวนรกแตกถ้าสมมติอันนี้คือสาขาอุบลนะถ้าสมมุติว่าใครอยากจะลองมากินเนี่ยก็ลองดูนะฮะมีเส้นหลากหลายนะครับแล้วก็ราคาก็ไม่แพงเลยอันนี้บอกเลยว่าตกชามนึงเนี่ยประมาณ18 บาทนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกพี่เอาคิดตังค์เลยเดี๋ยวเรามาดูว่าค่าเสียหายเท่าไหร่นะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าจะมีพวกตากล้องผมด้วยนะฮะอันเนี้ยเดี๋ยวเราคิดรวมไปเลย
ไม่มีของน้องอีก2 ชามอยู่
นะครับ ใช่ พุงละพุง ตอนนี้พุงกันหมดแล้ว จำไม่ได้
36รอบที่แล้วให้น้อยกว่านี้ครับก็ค่าแกงบ้านรอบเนี้ย รู้สึกว่าได้เยอะกว่าเดิมนะ
1,007 บาท
ไม่แน่นะเผื่อมีคนมาทำลายสถิตินะ
จะมี คนมากินตามพวกผมไหมเนี่ย
เผื่ อนักกินมาจริงๆนะ
อ่าฮะ ครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับแม่ครับ แนะนำนะครับถ้าสมมติว่าถ้าแบบนักกินหรือว่าใครก็ช่างที่สามารถที่จะมาทำลายสถิติหรือว่าแบบมาลองกินได้นะครับ
อ่า
ที่สาขาอุบลนะครับอยู่เส้นรอบเมืองนะครับถ้ามาจากตลาดเจริญศรีจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ
อ่า
แต่ถ้าออกมาจากเส้นถนนกันทรลักษ์นะครับเลี้ยวซ้ายมาต้องยูเทิร์นนะครับเลี้ยวซ้ายมายูเทิร์นจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
เดี๋ยวยังไงอย่าลืมนะก็คือผมกับพี่เอ็มเนี่ยก็จะมีรายการแข่งอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นรายการมิสเตอร์ไทยแลนด์นะครับวันที่8 9 10อย่างเงี้ย
ชิงแชมป์แห่งประเทศไทย
ใช่อันนี้ถ้าพูดถึงเปรียบเทียบก็คือว่าน่าจะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่คือผมว่าทำให้ดีที่สุดนะครับกินเต็มที่นอนเต็มที่แล้วก็ซ้อมหนักๆนะครับยังไงก็ตามเนี้ยเดี๋ยวผมขอตัวไปทำงานต่อก่อนดีกว่าโอเคนะครับวันยังไงก็ฝากติดตามร้านด้วยเนาะนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนรกแตก
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยโอ้ยขอ้บคุณมาก
โอ ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับแม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับคุณครับ คุณพี่เจ้าของร้านให้มาเดี๋ยวเราไปกินต่อขอบคุณมากครับนะครับนะครับสวัสดีครับ
อ่า โอเคครับ สวัสดีครับผม